ตอนนี้จะงองูจะต้องเป็นตัวสะกด งองูเป็นตัวสะกด อย่างนี้ เห็นไหมครับ สระก็อยู่พยัญชนะต้น งองูก็เอาลงมา เขียนคำไทยโดยหลักเลยเนี่ย ก็จะเอาตัวสะกดลงมาเป็นตัวเชิง นะครับแล้วก็ พยัญชนะบางตัวที่คล้ายกัน นะครับเช่นบอไม้ปอปลาเนี่ยเราก็ใส่สัญลักษณ์ให้มีข้อแตกต่าง นะครับ ฝางแล้วก็ไป ราน รานเนี่ยเราเห็นรอเรือเป็นตัวควบ นะครับแล้วก็นอหนูเป็นตัวสะกดนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเขียน ราน อันนี้รอเรือนะ เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้นอหนู เห็นไหมครับก็สังเกตถ้าเขียนคำไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวสะกด ลงไปเป็นตัวเชิง นะครับตัวควบกล้ำ ก็ลงมาเป็นตัวเชิงนะครับ โอเคสระ ก็อยู่กับพยัญชนะต้นเหมือนกัน ฟากฟ้า ปอฟัน นะครับ ปอฟันเนี่ยท่านก็ให้เติมหาง อย่างนี้ เพราะ อักขระเนี่ยเป็นพอพาน พอเติมหางขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟอฟันนะครับในฟอนต์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ สระอา แล้วก็กอไก่ตัวสะกดใช่ไหมครับก็ลงไปเป็นตัวเชิง ฟ้า แล้วก็ ฟ้านี่ค่ะ เหมือนคำว่าฟ้า นะครับ มีหาง แล้วก็มีไม้โท นะครับ ฟ้าฟ้า เห็นไหมครับ ทั้งสายและสงสัยก็ถามได้เลยนะ ตอนนี้เวลาเขียนคำไทยเนี่ยในฟอนต์เขาก็มี ตัวไม่โท ตัวแผงกาดอะไรพวกเนี้ยนะครับสระอะอะไรเงี้ยเราใส่ได้เลยถ้าเขียนเป็นคำไทย นะครับถ้าไปเขียน จากบาลีเนี่ยจะไม่มี นะครับแล้วก็บาลีเนี่ยจะมีพยัญชนะอยู่กี่ตัวครับ33ตัวสระ8มีแค่นี้ นะครับส่วนเพิ่มเติมถ้าเราเขียนคำไทยอาจารย์ส่งมาให้แล้ว นะครับ โอเคนะครับ โอ้เป็นเพราะว่าเราเรียนกันไปแค่2ครั้งใช่ไหม นักศึกษาก็อาจจะปรับตัวไม่ทัน ต้องพยายามนิดนึง คือ ต้องลองทำแบบฝึกหัดอย่างที่ว่านะครับแล้วก็ถ้าสงสัยคำใดเนี่ยถามอย่างเงี้ยนะครับแล้วผิดนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วทำกันบ้านเนี่ยเขียนด้วยดินสอเพราะถ้าผิดเราลบได้ ยังไงอาจารย์ก็เฉลยให้นะครับโอเค เฉลยจะส่งเป็นไฟล์ไปให้ ดูนะครับเดี๋ยวนักศึกษาก็จะเริ่มคุ้นละ มา กายา อาจารย์ก็สายตาไม่ค่อยดี <laughs> อายุเยอะ กาย ราวี วารี สามี สอเสือเป็นตัวสะกด ยังไงครับเป็นตัวเชิง นะครับ แต่นี้ถ้าฝึกใหม่ๆเนี่ยเรานึกไม่ออกเราก็เปิดตำราว่าตัวเชิงตัวเนี้ยเขียนยังไง นะครับ มอม้า สระอาไปเลยเห็นชัดๆนะครับ สอเสือที่เป็นตัวเชิงหน้าตาเป็นอย่างนี้ มาด กายา ไม่มีตัวสะกดใดๆ ก็เขียนลงไปตรงๆกายา ตามแบบฉบับที่ อาจารย์ว่าเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงหลุมเนี่ยนะครับ ที่เคยเป็น ศกอยู่เดิมก็จะต้องเป็นหลุมเดียวนะครับถ้าครึ่งศกก็ค่อมไปเลยอย่างที่ว่า นะครับ แต่ก็ไม่ได้บังคับนะครับโอเคตอนนี้อาจารย์ก็เขียนไปตามฟอนต์นั่นแหละนะครับเพราะว่าที่ศิลปากร ท่านใช้อย่างนี้นะครับ กาย ก็เห็นได้ชัดว่ายอยักษ์ตัวสะกด นะครับก็ต้องเป็นตัวเชิง นะครับ กอกาย สระอาก่อนเลยแล้วก็ยอยักษ์ ที่เป็นตัวเชิญนะครับ เส้นบรรทัดอย่างที่ว่าเนี่ยอยู่ด้านบนจะต้องเสมอกัน นะครับ ราวีนะครับ เราก็เห็นแค่วอแหวนเนี่ย เราเปิดดูเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนรูปไป นะดูก่อน รอเรือสระอา วอแหวน แปะเข้าไปเลยสระอีวารีอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเปลี่ยนรูป ราวีตอนนี้ วารี นักศึกษาก็ต้องดูนะว่า รอเรือสระอาวอแหวนสระอามันจะ คล้ายกัน นะครับมันจะคล้ายกันเท่านั้นเองนะครับ ที่อาจารย์สังเกตจะเป็นเหมือนกับรอเรือเลย อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ สมมติเราเขียนรอเรืออย่างนี้ นะครับ เพียงแต่ว่า เราแปะเข้าไปใช่ไหมอย่างนี้ รอเรือสระอาวอแหวนสระอี วอแหวน วอแหวนข้อสังเกตของอาจารย์คือ ตรงเนี้ยจะโค้งมาข้างหน้ามากกว่า นักศึกษาก็ดูที่เฉลยเนาะ ราวีวารีอันนี้เป็นรอเรือ รอเรืออย่างเงี้ยแล้วก็เติมสระอี จะเป็นทรงมนหรือเหลี่ยมอะไรก็สุดแล้วแต่ที่นักศึกษา ชอบละกันนะครับ สามี ตรงตัวไม่มีอะไร สอเสือ อาจารย์เขียนอย่างนี้เนาะ แล้วก็มอมา นี่คือมอม้าแล้วก็แปะสระอีเข้าไป สามี นะครับ หลาย ตรงนี้ได้บรรทัดนะหลาย กีฬา ภาชี นาค เนี่ยอย่างคำว่าหน้าเนี่ยนะครับ นอหนูเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวตามอักษรนำ เวลาอ่านเห็นไหมครับอ่านควบกันไปอย่างเงี้ยหน้า นะครับนอหนูก็เรียกว่าตัวตามอักษรนำ ตัวตามเนี่ย ก็ต้องเป็นตัวเชิง นักศึกษาก็ต้องทบทวนในหลักของการเขียน คำไทยจากอักขระขอมที่ว่านะครับ ช่วงของสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละ นะครับวันนี้ก็จะต่อว่า เขียน คำบาลี นะครับด้วยอักขระขอม หรือเหมือนเขียนพระคาถาเนี่ยแหละนะครับ ด้วยอักขระขอม นะครับ หน้า ตีคลี ตีคลี แล้วก็ หมากใช่ไหมหมาก น่าจะเห็นชัดพอนะเพราะอาจารย์ก็พยายามจะเขียนให้ตัวอย่าง ลองดูนะครับ หลาย เราเห็นลอลิงเห็นไหมครับ เป็นตัวควบ ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวน แล้วก็ ยอยักษ์เป็นตัวสะกด นะครับ หอหีบ อันนี้คือ หอหีบ นะครับลอลิง สระอา ยอยักษ์ ที่เป็นตัวเชิง โอเคเนาะ กีฬาก็ไม่มีอะไรนะครับ กอไก่สระอีเอาศกออกไปเอาสระอีใส่ อี นะครับ แล้วก็รอจุฬาจะเขียนยากนิดนึง อาจารย์ก็ไม่ได้เขียนนานแล้วยังไม่ถูก เขียนใหม่ ไม่ค่อยได้ใช้รอจุฬา รอจุฬาสระอา นะครับ ภาชีก็ตรงตัวนะ พอพานสระอาชอช้างอย่างนี้สระอีแปะเข้าไป หน้า นอหนูเนาะ เป็นตัวตามอักษรนำ หอหีบ